เดี๋ยวมันก็มา
พี่เพชร พี่เพชรอยู่ไหน ช่วยฉันด้วยพี่
เพชรไม่ได้
ช่วยฉันด้วย
วิ่งหนี
พี่
เร็วเว้ยเร็วเว้ยเห็นไหมมันมาแล้ว
พี่
ยอด
ย้อนกลับเจ้าเพชร
พี่ด้วย
เจ้าเพชรมาห้ามไว้
เพชรช่วยด้วย
โอ้โหทำไมได้เพชรแย่เลยเนี่ย
พี่
อะไรแล้วไอ้เพชรมาแล้วทำไงเนี่ย
ใจเย็น พี่พี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันเจรจาเอง
หนูเนี่ยนะ
อ่ะหนูหนูเจรจาได้
หนูเนี่ยนะ
ใช่หนูคุยแล้วรู้เรื่อง
หนูคุยกับพี่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเอออะเอออะอะทั้งคืนเลย
อาร์ต
อะ
มองหน้านางสิไอ้ที่ผายมองนมกระพืชเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปากเสียมึงนี่ดูไหวยังอะ
ไปเจรจาไป
โอ้ย
เน็ตหมด
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
นี่นี่
แม่จ๋า
มืออ่อนมืออ่อน
แต่หนูระวังนะไอ้ตัวนี้เอาจริงนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ฮะ
อันนี้เบอร์
สวัสดี
ไอ้ตัวเนี้ยน่ากลัวที่สุดในคณะแล้ว
อะไรเนี่ย
น่ากลัวจริงเหรอ
อ้าวยอดสวัสดียอดสวัสดีครับ
โอ้โห นี่ดู
โอ้โห นี่มึง
น้อง
แม่
ไหวทุกคนเลยเหรอ
โอ้ฉันทำไมล่ะฉันเป็นน้องพี่นะ
แม่เคยดูนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเคยดูนะเพชรเนี่ยเป็นคนเรียบร้อย
ผมก็เลยเชียว
แม่เหมือนพ่อพ่อบนผ่าน ฉันเนี่ยก็เห็นแต่เด็กเล็กๆนะ นี่แต่ตอนเนี้ยนะเขาก็นะ
สวัสดีนะ
อืมไหวปลากล้อง
ความสุขของเขานะเขาชอบกินเหล้าเมายาเออ
สวัสดีแม่สวัสดีครับ
ไอ้เพชรมึงไหว้ใครนักหนาเนี่ยฮะ
เห็นใครมันก็ไหว้ฉันเป็นพ่อยังไงมันก็ไหว้
อ้า วว่ายังไงล่ะพ่อเพชร
มึงเป็นใครอ่ะ
อ่ะ
อ้าว
แม่เองลูกจำแม่ไม่ได้เหรอ
ฮะ
จำแม่ไม่ได้เหรอ
แม่เหรอ
ใช่ที่หนูที่หนูนะอ้อนกินนมตั้งแต่เด็กอ่ะ
โอ้โห
อ๋อไอ้หนูดูดนั่นเล็กหรือไงลูก
ใช
ไอ้ตัวนี้เนี่ย
่
อ๋อ ไอ้เพชรนี่แม่เหรอเนี่ย
เออ
อ้าวแม่ขอกอดหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแม่
stop
แม่พวกเราไม่ใช่เหรอ
กูไม่รู้จะถลักใครเลยเนี่ย
มึงนี่ไม่ต้องมาอะไรกันมากมาย
โอ้ยทำไมเมาขนาดนี้นะลูก
แม่แม่พูดซะแบบ
อะไรเหรอลูกหิวอะไร
โหหน้ากูเปรี้ยวปากเลยเฮ้ย
นึกนึกถึงอดีตเลยแม่
อ๋อ
ตอนเด็กๆนะ
อ่ะ
เป็นไงเพชร
แม่บอกว่ากูเคยกินนมแม่
โอ้
อ่าฮะ
โตแล้วก็เริ่มหิวแล้ว
ฮะ
กินเหล้าไปก่อนเพชรเอ้ย
ได้
อย่าลูกอย่าไปลองของลูก เดี๋ยวติดลูกเดี๋ยวหลง
ไอ้ตัวนี้
แน่
อืม
หนูใจเย็นๆนะลูกนะเมาขนาดเนี้ยใจเย็นๆนะลูกไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยว ใครเนี่ย
อะไรอ่ะ เจรจาผ่านไหมมันจะกินนมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็นั่นนะสิพี่
เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
พี่บอกให้เลยนะเนท
โอ้โหและสายขวาเลย
พี่บอกไว้เลยมาเวทีนี้
ใช่
หนูใจเย็นหนูโอ้ยหนู
พี่ พี่เตือน
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปยุ่งกับมัน
พี่เตือนเนทด้วยความหวังดี
เออเตือนไปเตือนไป
ใช่
บนเวทีนี้นะ
ถูก
เออ เตือนไปเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีใครน่าไว้ใจได้เท่ากับพี่เลยล่ะ
ๆเออ โอ้โห
แหมจริงเหรอ นี่ คนนี้เนี่ยมันน่าไว้ใจน่ะ
เนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ย ไม่มีจระเข้เลย
เป็นไง
ทำไม
มีอะไร ที่ยืนเนี่ยเฮียทั้งนั้น
แม่เดี๋ยวมึงเป็นตะภาพน้
ไอ้เพชรมาไปนอนดีกว่า
สวัสดีครับ
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ในบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ย ที่โกบักซอย
เอา
มึงเจอใครมึงก็ไหว้ไหว้ไหว้กูเป็นพ่อมึงมึงไม่ไหว้ได้ไงเนี่ย
ใคร
ไอ้เพชร
กูเนี่ยพ่อมึง
พ่อใคร
พ่อมึง
ไอ้เพช
ไปเรียกเขายังไงเล่า นั่นนะพ่อมึง
เออ
อะไร
พ่อมึง
จำไม่ได้เนี่ยพ่อมึง
เออพ่อมึงก็พ่อมึงไม่ใช่พ่อกู
อ้าว
อ้าว ไอ้นี่เมายังไง
เจอคนนู้นก็ไหวเจอคนนี้ก็ไหวเด็กเด็กมึงไหวหมดกูนี่มึงไม่ไหวซะแล้ว
ทำไมกูต้องไหว้มึงด้วย
เอาก็กูเป็นพ่อมึง
เออพ่อมึงไม่ใช่พ่อกูเลย
เฮ้ย
ทำไม
ไอ้ห่าฉันนึกว่ามีเรื่องว่ะ
เอาไงไอ้เพชรลุงกระทืบพ่อมึง
เอ
เฮ้ย
อ
ไอ้เพชร
ใจเย็นนะลูก
ทำไม
มึงนี่ไม่ธรรมดานะเผลอไม่ได้มือเป็นหนวดปลาหมึกเลย
การแสดงการแสดง
เป็นไรอะทำไมหึงเหรอ
อ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าวอ้าวอะไร
มึงต้องรู้ไว้
เดี๋ยวเรื่องนี้มึงยังไม่เคลียร์เลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอะไรครับเนี่ย
มึงต้องรู้ไว้
ทำไม
อ่า
มึงคนที่ไหน
เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวด่า
คนลาดลี
มึงคนที่ไหน
รอด่า
ลาดลี
ลาดลี
เออ
อ่ะ
นี่กูคนชัยนาท
แล้วเขาอ่ะ
คนชัยนาท ดูสิว่าคนชัยนาท อืม
ให้รู้ไป
ปากดีนะ
มึงมาก็ดีนะเนี่ยน้องมึงไอ้ยอดเนี่ย
ทำไม
มันมาปั้มเมียกูเลยไร
ไอ้ยอดเนี่ยนะ
กูต้องการเอาเลือดหัวมันเนี่ยมาล้างตีนกู
อ๋อ มึงจะเอาเลือดหัวน้องกูล้างตีนมึงเหรอ
เออ
ได้ แต่กูเอาเลือดหัวมึงก่อน
โอ้ย
เกิดแรงบันดาลโทสะยอดเพชร
พี่เพชร พี่เพชรทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะพี่
ตีหน้า
พี่
หา
ไปอะพี่
ลงไป
กลับบ้านก่อน
หนูไม่หนูแตกเลยหนู
ลงไปเว้ยลงไป
ไอ้เพชร
แล้วพี่จะไปหาหมอ หนูไปเย็บนะ หนูไปเย็บกับพี่นะ ไปเย็บ ไปเย็บกับพี่ ไปเย็บกับพี่เร็ว
ไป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 ทำแผลลูกไปทำแผล
เห็นแผลแล้วตกใจหวังที่จะไปหาหมอ